L สามสองหนึ่งแปด เข้าใหม่ครับผม คันนี้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ รถจดทะเบียนปีหกสาม สภาพเดิมๆครับผม อุปกรณ์ใบด้านหน้าผานพวนหลังแล้วก็โรตารี่นะครับ ใบเกตก็เดิมๆครับผม เหลือเยอะครับ ใบเกตเหลือเยอะ ยางหน้าก็เหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยางหลังก็สูงครับผม ตอกเต็มครับ ผานหลังเป็นผานห้าครับ ไถมานิดเดียวครับผม ไถมานิดเดียว ท้ายเดิมๆครับ แห้งๆ ไม่เคยแกะ ไม่เคยเปลี่ยนซีลเลยครับ เดิมโรงงานครับคันนี้ ล้อกระทะเดิมๆ น็อตเดิมๆครับ ช่วงล่างแห้งครับ เครื่องเดิม สามสูบนะครับตัวนี้ ใช้งาน หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ ใช้งาน หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมง ก็เดิมๆครับผม ตามการใช้งานครับ แล้วก็มีโรตารี่ด้วยนะครับผม อ่า อุปกรณ์ครบมือไปเลยครับ พร้อมใช้งานครับผม ราคา สามแสนสามหมื่น ครับ เครื่องเกียร์หายห่วงครับผม ยังแน่นๆใหม่ๆอยู่นะครับ รถก็จดปีหกสามนะครับ ปลายปีแล้วครับ เกียร์คล่องตัว ไม่มีหอนครับ เราดูโรตารี่ครับผม โรตารี่เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะครับ ก็มีปั่นมาบ้างครับผมนี่ครับ ขึ้นจาก รอยตมเลยครับนี่ ครับปั่น นะครับรอยฟางรอยตมยังอยู่เลยครับผม ใบก็เหลือสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบปั่นนะครับ ใบโรตารี่ ฝาหลัง ไม่ผุครับฝาหลังก็ ยังเต็มๆอยู่เลยครับผม ไม่มีรอยผุครับ อันนี้ก็เป็นเพลาปั่นครับเพลาปั่น ครับอุปกรณ์ครบมือครับผม สามแสนสามหมื่นบาทครับ สนใจติดต่อได้ครับผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่งครับผม ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ครับ ดูเครื่องครับด้านในก็สามสูบนะครับตัวนี้เครื่องสามสูบ นี่นี่เบื้องเบื้องข้าง ครับ ไม่มีไอระบายครับผม เครื่องแน่นครับ น้ำไม่ดันครับผม สายแป๊บไฮดรอลิกก็ สวยๆเดิมๆครับ เครื่องแห้งดีครับผม ระบบหม้อน้ำก็ปกติครับ เนี่ยการระบายความร้อนนะครับ สีคอท่อก็เดิมๆ เครื่องเดิมๆ ท่อนคลัตช์ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยผ่าครับ เกียร์ก็เดิมๆ มีตัวลากด้วยนะครับผมตัวลากจูงนะครับ เบาะห้องโดยสารก็ มีถลอกมาบ้างครับผมอันนี้กล่องเครื่องมือครับ กล่องเครื่องมือ ก็เอาไว้ใส่สลักนะครับผม แขนหลังก็เป็นรุ่นใหม่ครับก้ามปู ตัวนี้เพา พี ดี โอ ก็ไม่ค่อยได้ปั่นนะครับผม ครับ อุปกรณ์ครบมือ สามแสนสามหมื่นบาท เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง ครับ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ